โดยอาศัยวิชาธรรมเหล่านี้แหละเป็นเครื่องคลี่คลายขยาย ตลบทบทวนหลายครั้งหลายหนดูหนังดูเนื้อดูเอ็นดูกระดูกดูตับไตไส้พุงอาหารใหม่อาหารเก่าของตัวเองแล้วก็ดูออกไปข้างนอกโลกนอกกับโลกในเป็นเหมือนเหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้ไปเยี่ยมป่าช้าเวลาพิจารณาตนเองยังไม่เข้าใจชัดในป่าช้าของตัวเองนี้ให้ไปดูป่าช้าภายนอกซะก่อน เพราะครั้งพุทธกาลการคนตายแล้วไม่มีการเผากัน ตายทิ้งเกลื่อนกลนอยู่ตามป่าช้าเรียกว่าป่าช้าผีดิบไม่มีการเผากันท่านสอนให้ไปเยี่ยมป่าช้านี่พระพุทธเจ้าทรงสอนเอง ถ้าดูป่าช้าภายในตัวของเรานี้ยังไม่เห็น ให้ไปดูข้างนอกเสียก่อนเช่นไปดูป่าช้าที่ตายเก่าตายใหม่ท่านบอกวิธีการไว้หมดในการเยี่ยมป่าช้าตายเก่าก็มีตายใหม่ก็มีตายสดสดร้อนๆก็มีผู้เพิ่งจะพิจารณาเรื่องป่าป่าช้านี่อย่าด่วนเข้าไปในศพที่ตายใหม่นั่นให้ไปหาศพที่ตายเก่าๆแก่ๆกระดูกเนื้อหนังผุพังไปหมดแล้วดูนั่นเข้ามาแล้วดูขยับเข้ามา ถึง ตาย สดตายใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งจิตใจสามารถแล้วพิจารณาได้หมดทั้งตายเก่าตายใหม่พอเข้าใจอย่างนี้แล้วก็มาพิจารณา เรื่องธาตุขันธ์คือร่างกายของตัวเองที่ยังไม่ตายก็เป็นแบบเดียวกันพอเข้าใจในเรื่องนี้แล้วการเยี่ยมป่าช้าก็ค่อยหมดปัญหาไปดูแต่ป่าช้าภายในร่างกายของเรา แยกแยะหลายครั้งหลายหนหลายตลบทบทวน